นมในตอนนี้คนทำกรรมว่าอาจมุ่นาผลสี่งน้ำสนองคำเจ้าของทำเองกัดวัวเดียก็มีไว้นาขั้นไปทำรีไว้ผลเดียจะต้องตอบดอกแม่เองนากตามว่าชอบตัวซาเหม่นผลใด กะเล่าเสียงนากามที่ทำก่อเกือเป็นที่หน่อยก็มีผลนะเสียตามตนสนองน้ำบ่เลิอกไหลละลางน้อแม่เออเอเอเอยลันสำลองจังใดน้ำมาอ่างหัวเท้านดอกซ่อนน้ำนี่ทานเรื่องเศษของกาม นี่ทานปายกแลดอกฟังเกได้สวงเงานาน้อยมเมียต้อยพ่อเหตจะไหนจังไหนเบาว่าเป็นเศษดอกของกรรมเนี่ยนีทานธรรมสาตุกดอกให้เห็นประเด็นอานเรื่องนี้ว่างดอกเก่าไว้จาละไหน ได้ทวนทัวรด้เมื่อเดิมนาเพ่พบว่าพังดอกตั้งใบหากสิหนานเปิ่องว่งว่ากรรมนาวัตติโลกสัตว์ลูกบ่อาจเป,เป็นเป็นต้องอยู่ไปตามกรรมเน่ คำสั่งสอนของพระองค์ข้าพระคูโปดเน่นอนเพื่อจริงแทหลานจำลองจังใดน้ำมาแลมเถิดนาเออ เป็นธรรมนาก,การป่าแก่โยมญาติปีน้องกโยมเท่าพัวนั่งฟังแล้วลนาน บัดนี้โหมาเบาดิทานก่อนสั่งสอนโยมประสงค์อยากลูบต่ฟังแหลดอกต่อเลยนางจานคือไปบทก่อนสำนวนก่อนตามท้องหลวงโอุท้องเรื่องไม่ใช่ยหลง ไม่งไงกะจะเป็นลวงเนอพพนันเล้าว่าเอาวน้อเม่าเ้าโลเป็นเสื้อเสียงฟังสำเนียงแต่เสื้อไข่ยอย่าลงปอยดอกว่าพันนาเถ้าโลเม่นเท่ากี่ขันเรื่องงานเวียกขยันหลยดอกเมยง อาหารนอกแ่งงายโยประจำว่ามีเวนน้อยมแม่ทอผา,าโลว่แมท่ทาขี้ขันแล้วนั้นมันขยันลลยอาหารในแสงง่ายมากมายแต่หาไว้ปั้นสันใส่รักสันของเขวันหลุงกาตา หาคบเกียดปุกป้าหอดใจไข่แลกเป็นดอกแพนงไว้ถ้ามังมีมนาคนก็ยันจังสีสีมีมังในสังหออเดือเมเดาอดอมเอานสินสาบติมัง นกไผ่นาโอ้ยน้องเมียเพิ่นนั้นราจอกยอนผ่าปกลำไปตียงสวยซ้ำสะลากกีดินจำกรนนาบานโพสังหอมอู้โบราณเฮาเพิ่นสอนสั่งฟังแล้วจำเจอคอคู่อ่ำเมาเพิ่นสั่งสอนนา แม่เอ้ยคำม,มาจอกยอน่าได้แก่ดอกไมวยังนี้แม่เอ้ยเพิ่นยังว่าคำม,มาจอกยอน่าได้แก่คนขยันแม่แม่เอ้ยแม่มีมันแสวงบจั์การเมื่อตนได้ทันแก่าง màn khay nát sạp cành tre vài nhang nồi thuốc phấn đầy cả tôn sổ đồ đần đoạt phấn cắt tiêu sổ lục hết sang đoạt mẹ sổ hết sang đọc phăng bay cả bó phải phụ trách เมื่อขี้เียดกันใบคอยถึงข้าวแก่สบายตัวสบายหัวสบายอ์อยู่ทางตุงมาอกเอาไผ่เกเลี่กบวกกินนกข้าวเทาบ่อเอางานพี่คันกอนสิได้แบ่มือของต่อทานพันกันสมือแล้งเสาไว้ทากินน่ะ ขันเป็นไส้เป็นมาใส้คนกาดกินคนกะหัวบ่มีปามเนื่นอน้องุ่มนอ้อมแม่เพื่อนมาสุ้สซส้ำาลากิดินน้องจำคนนาะงพวดมาสั่งคนหลาแ่แต่ผ้ากันนี่้ากันเมา พอด่าสั่งมันหลายแต่คนแพาร,รักกันเบาโอ,โอ้โอ้ที่เฮาว่าขี้ตัวหน้าม่ใหญ่เออว่ออาแต่เท่าแล้วบอยุสมกขย่อมโพเท่าขยันนายดอกในแต่รุ่งนางเบากะเบาบ้าอุ่ดูกะเรื่องความชันมันนักกะบันหัวมัน อกท่าใดจังมาเยือนสวนแทบเอ้ยเชียดจังเว้ย หากินขอคนเอ้ยบ่อยากป่อยห่างใดว่าอันทอพาลีกจสจมบานโสิเขาเราไปเขางนักมั่นมาโลกแลเต่าเขากระจมจัางจึงใสเหตุไปตายมันยังขากก็อาจบ่พักเราเศร้ายังนาแม่ยายเอ้ย เมย์ยยเอ้ยมือจังหนึ่งตัวของฉันเกิดปวดหวัวพินนาเหมือนลงมาปวดหวัวเขา้าโนมีนขอปัดแ้งเบาเย้บัดตายซำเนี้กายข็พนาเม่ไงเอ้ยนาเนี้ย,เ,ยเคยเหยนยดคยนันอดบ,อบอ่อได้บ่อยากนั่งโย,เย่เฉยเฉยอย่ามาตีกันเลย เาตตาปฮตาเรคนเทาอย่ามาตีกันเลยเฮตภาเราคนเทาญาณโูกลานมันเสียภาคกันเมาบ้านอนตายโยเสือเสยงเลยเข้าถาดโยสู้มือสู้มือสู้มือดื้อสิยังดอกโยเต็นนาไม่ห่เออยังกลับตามาแล้วไม่ไหลแนว ไม่หลายอย่างเมื่อเอ๋ยเมื่อสว่าอยู่แล้วันตายเนี่ยว่าเท่าแกนทั้งเวเนเนเม่นบามีแล้วล่ะนะ